แต่ละวันแต่ละมื้อโอ้โห หนักหนาสาหัสจริงๆฮะ
ใช่แล้ว
มาทำอะไรวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาคลายเครียด
โอ้โห
ออกจากพัทยา ตี 4
<laughs> ตีสี่ออกจากพัทยานะ
ใช่
มุ่งมาถึง ระยองเกาะมันนอกมันในมันกลาง
ใช่
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ แต่ว่า หายเขาเรียกว่าหายเซียน
หายเซียนนะก็ได้ตัวหลายของเขาเลยที่วันเนี้ย
ครับ ก็พอได้อยู่
ชิคารี่สิใช่ไหม
ชิคลี่ชิคลี่นะแบงค์
ชิคารี่จ่าฝูงเลยนะวันนี้นะ
<laughs>
โอ้โหสุดยอดจริงนะเอ็มวันนี้นะครับผม
เอาอยู่เอาอยู่
ตัวแบบทำได้แต้มสูงสุดกับเขาของวันนี้เลยนะครับกับ ไต่น้องนะครับนี่ ใช่ไต่น้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไต่น้องเงี้ยวบูรพานะครับนี่ครับ
ครับ
จองเรือที่ Facebook ได้เลยนะครับไต่น้องใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เงี้ยวบูรพา
เงี้ยวบูรพาครับ
ระยอง
ครับ
อ๋อเรือไต่ยาวเท่าไหร่ครับไต่
ประมาณ 7 เมตรครึ่งครับ
7 เมตรครึ่งถ้าตีเป็นฟุตอะกี่ฟุตไต่
ก็ประมาณ 24 ได้ครับ
24 ฟุต
ประมาณนะประมาณ
อ๋อ 4 คนสบายนะ
สบายๆครับ
3,000
ครับ
เช้าจดเย็นเลยนะไต่
ครับ
โอเคครับผม
ครับผม
ได้เลย <laughs> นี่ครับเรือไต่ลำนี้มีร่มนะครับทุกคนนี่นะ ใครสนใจนะครับอันนี้มารีวิวให้ไต่นะครับระยองนะครับ เนี่ยลำนี้เลย นะครับลงท่าเรือจอดรถกว้างขวางนี่ นะครับ 3,000 บาท <laughs> โอ้โห ใครอยู่วะ
ถ่ายนี่
อ่ะพี่บอยไออะไรพี่ ทำอะไรอ่ะ
อันเนี้ยเหรอ จับปลา
จับปลากี่มือ
มือเดียวพอแล้ว
จับปลามือเดียวนะ
ใช่ดิเดี๋ยวมีปัญหาทางบ้าน
โอ้โหอันนี้เป็นอะไรพี่เนี่ยสละเป็นอะไรตัวนี้
เป็นโควิด
โควิดเหรอเนี่ย
อืม
โอ้โหนี่ครับ
ใครตกมาไม่รู้เนี่ย
ไอ้ ปลานี่ต้องยกผลงานให้กับ ท่านนี้เลยครับนี่ ครับ
บอสอาร์มี่
อามีฮะ
เดิมตกปลาเล็กใหญ่ๆไม่เอา
ส่วนปลาเก๋ากินโยนะ ปลาเก๋ากินโยตัวนี้กินโยครับกินเต็มๆแล้วก็หมึกหมึกก็ผลงานนายเอ็มเขา จากชิคารี่ส่งมาโดยตรงเลยนะครับค่ายของชิคารี่นะแบงค์นะครับ
ได้เอ็มคนเดียว
แบงค์ชิคารี่
ไม่ห้าตัวเองเนี่ย
เนี่ย โอเคนะครับตอนนี้ก็เย็นแล้วเดี๋ยวแบ่งหมึกแบ่งปลากันจะได้แยกย้ายกลับบ้านนะครับส่วนพี่บอยก็น่าจะ3 ขวดบ้างเนี่ยพี่วันนี้
ไม่กินแอลกอฮอล์
ขากลับเนี่ย
ไม่เอาขับรถอันตราย คนดี
<laughs> โอเคนะครับผมปิดเกมระยองนะครับมาเยือนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวทริปหน้าไปที่ไหนเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับใครจะจองเรือ ก็ไต่น้องเงี้ยวบูรพา Facebook นะครับไต่น้องนะครับจองเรือได้เลย 3,000 บาทตั้งแต่ตี 5ถึง 5 โมงเย็นเลยครับ เต็มๆนะครับ นี่ครับ เรือ24 ฟุตนะครับ7 เมตรครึ่ง นะครับไหล ออกก็นู่นเลยเกาะนู่นเลยที่เห็นอยู่ โอเคครับ ลาไปก่อนคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่บอยมีอะไรบอกพี่ก่อนปิด TikTok
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ฮะ บ๊ายบายนะ
ใช่ แค่นี้แหละ
มีอะไรบอกไหมครับ ลง TikTok หน่อย ฝาก
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
โอเค
<laughs>
อันนั้นเอ็มไลน์อีกสักทีนะ
ฮะ
อันนี้ TikTok ครับผม
โอ้ลา TikTok เหรอ
FC TikTok ตอนนี้
โอเค วันนี้ หาตัวยากนิดนึงนะ แต่ก็พอได้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาแก้มือกันใหม่นะครับ ให้น้ำดีๆก่อน เพราะว่าช่วงนี้ฝั่งไหนก็หาตัวยากเหมือนกัน แต่วันนี้ก็ถือว่าพอได้เล่นหายได้คันได้หายคันมือแล้วล่ะ นะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ลาไปแล้วกลับบ้านกัน
พูดเหมือนคนมีศิลปะ เขามีสคริปต์อะไร